ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านคลาร์กคีค่ะ ชื่อร้าน Quayside Seafood ค่ะ
ค่ะเหตุผลที่เลือกร้านเนี้ยนะคะ ก็เพราะว่าร้านเนี้ยเขาได้รับรางวัลการันตีความอร่อย 3 ปีซ้อนมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ค่ะบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารแบบสไตล์ริมแม่น้ำนะคะ นั่งลมเย็นๆ สบายๆ ชิลๆ ตามสไตล์ผับและ restaurant ในย่านคาคีแบบนี้แหละค่ะ จุดเด่นของร้านเนี่ยก็คือจะอยู่ที่เวลาที่เรานั่งรับประทานอาหารเนี่ยเราก็สามารถที่จะชมวิวไปด้วยได้ด้วยนะคะ
反应够迟钝，不够谨慎。
กำปง fried rice เมนูนี้เป็นข้าวผัดรสชาติออกเค็มๆเผ็ดๆค่ะ คล้ายๆกับข้าวผัดน้ำพริกของบ้านเราเลย แต่ว่าไม่เผ็ดเท่ากับของเรา จะเป็นข้าวผัดกับไก่ฉีกเป็นเส้นๆ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ
Chilli Crab เป็นความตั้งใจเลยนะคะว่าต้องมาลองทานให้ได้ Chilli Crab จานเนี้ยก็คือปูนึ่งที่คลุกเคล้ากับซอสรสเผ็ดๆ ปูที่เขานำเอามาทำ Chilli Crab ก็คือปูศรีลังกากล้ามใหญ่ยักษ์เนื้อแน่นๆเน้นๆค่ะ นอกจากเนี้ยเราก็สั่งหมั่นโถมาเพื่อทานกับ Chilli Crab ด้วย เวลาทานเราก็เอาหมั่นโถเนี่ยมาจิ้มน้ำซอสแล้วก็ทานเข้าไปพร้อมกับเนื้อปูที่เราแกะมาเองกับมือเนี่ยแหละค่ะ จุดเด่นเนี่ยจะอยู่ที่การนึ่งปูมาสุกกำลังดีไม่เหนียว แล้วก็รสชาติน้ำซอสเนี่ยเผ็ดๆแซ่บๆได้ใจมากๆเลยละค่ะ
有点温柔体贴却不敷衍，我只对你有感觉。